ปรัชนีข้อที่ 2 กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาล่ะเห็น ออกมาแบบนี้แต่งตัวแบบนี้
คอสเพย์
คอสเพลย์
คอสเพย์
พูดกันเลยคอสเพลย์แล้วคิดว่าเขาทำอาชีพอะไร
แต่ choice ไม่ออกมาเป็นคอสเพย์ตรงๆหรอก
โปรโมทสินค้าก็มีสิทธิ์ครับ
อ้าวแต่โปรโมทสินค้าอยู่
ไม่หมายถึงว่าถ้าหมายถึงว่าถ้าให้เลือก choice จากที่คิดนะหมายถึงว่ามีสิทธิ์เพราะว่าแบบ ดูเป็นอาชีพเดียวที่สามารถแต่งชุดอะไรก็ได้เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไง
อ๋อ เอาละสิ ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้คุณมีเวลา 90 วินาทีในการซักถามปรัชนีของเราห้ามถามชื่อห้ามถามอาชีพห้ามถามความถนัดถามอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่3อย่างนี้ถ้าพร้อม เชิญครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
26 ค่ะ
26 โอ้
เรียนจบอะไรมาครับ
จบแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ
โอ้แพทย์แผนไทยประยุกต์เดี๋ยวนะ
ปกติออกกำลังกายไหมครับ
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกเลย
ปกติชอบไปเที่ยวที่ไหนครับ
ชอบอยู่บ้านค่ะ
ชอบอยู่บ้านด้วย
ใช่
เก็บตัวไม่ชอบไปเจอคนไหมคนเยอะๆชอบไหมฮะ
ก็ถ้ามี โอกาสได้ไปก็ต้องไปค่ะ
มีโอกาสได้ไปต้องไป
อาชีพเหล่านี้ต้องเจอคนเยอะไหมครับ
บางทีก็ไม่เยอะค่ะบางทีก็เยอะ
โอ้โหกว้างมาก อาชีพนี้ ทำงานนอกสถานที่เยอะไหมครับ
ก็ ส่วนมากทำที่บ้านได้ค่ะ
เหรอแสดงว่าอยู่ในโซเชียล ใช่ไหม
ถามหรือบอก
ไม่ใช่ทำงานในโซเชียลไหมฮะก็ต้องเกี่ยวกับโซเชียล
ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง
ใช่ไหม
เริ่มต้นทำงานนี้นานหรือยังครับ
ประมาณ 4-5 ปีได้ค่ะ
4-5 ปีแสดงว่าทำตอนเรียนหนังสือได้ทำงานนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ
4-5 ปี
iPad กับกล้อง
ปกติต้องแบบว่าทำในโซเชียลเนี่ยคือใช้แบบ LINE หรือ Facebook หรืออะไรอย่างนี้เยอะไหมครับ
10 วินาทีสุดท้าย
เยอะ
ใช้หมดเลย
ใช้หมดเลยทุกอย่าง
ต้องใช้การพูดเยอะไหมครับอาชีพนี้
พูดเยอะค่ะ
โอเคแล้วโอ้โหมีสองหนุ่มพยักหน้าโอเคโอเคเลยหมดเวลาพอดีด้วย ไหน
เมื่อกี้ผมก็มั่นใจแบบนี้แหละ ผมก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเองแต่ผมก็ผิดเองอะ
ไหนรวบรวมข้อมูลอะไรได้บ้างปึ๊บ
คือผมก็ยังคิดว่าเขาน่าจะทำเกี่ยวกับแบบต้องไลฟ์หรืออะไรประมาณเนี้ยครับต้องเกี่ยวกับแบบว่า ถ้าทำที่บ้านได้ก็ต้องไลฟ์ไม่ค่อยเจอคนหรือถ้ามีงานออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย ก็เจอคนเยอะบ้างแต่ส่วนใหญ่อยู่บ้านไม่ค่อยเจอไง แล้วก็ไลฟ์เนี่ยคือแต่งตัวยังไงก็ได้ทำงานยังไงก็ได้ ใช่
ทอยล่ะ
จริงๆก็เห็นด้วยครับติดอยู่ข้อเดียวคือทำไมต้องแต่งชุดนี้แค่นั้นแหละครับ
อ๋อยังปักใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมออกมาด้วยชุดแบบนี้
ใช่ครับ
3ตัวเลือกเหมือนเดิมนะครับมีโอกาสตอบได้คนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ เห็นข้อไหนมั่นใจกดตอบก่อนได้เลยถ้าพร้อม มาดูกันครับว่า3ตัวเลือกของปรัชนีข้อที่2มีอะไรบ้างครับ ข้อ A ติวเตอร์ข้อ B มายากลและข้อ C หมอฟัน
โอ้โห ไม่เหมือนที่คิดสักอย่าง
เดี๋ยวนะ
อ่า
ทอยกดตอบก่อนอีกแล้ว ทอยกดตอบก่อนอีกแล้ว
ติวเตอร์ครับ
เลือกตอบว่า
ติวเตอร์ครับ
เพราะอะไรครับ
ทำงานอยู่กับที่ครับไม่ต้องเจอคนเยอะ <coughs> บางทีติวเตอร์อาจจะแบบสมัยนี้ซูมได้
ใช่
สามารถวิดีโอคอลได้ไม่ต้องไปที่ไหนทำงานอยู่กับที่ครับ
ใช่
ใช่ฮะ
ปื้มอ่ะปื้มพยักหน้า
ก็ตอนแรกผมก็อยากเลือกติวเตอร์แต่ถ้าเกิดไม่ถูกเดี๋ยวผมรอเลือกมายากล
ฮะ
<laughs> จริงๆมันไม่ได้ไง
โอ้โห
เออ
เอ้า
ทอยละมั่นใจขนาดไหน
100% ครับ
100% เลย
กะโอเค
เอาล่ะตอบมาแล้วแบบนี้มาลุ้นกันครับว่าคำตอบนี้จะใช่หรือไม่ใช่ปรัสนีหมายเลข2ครับ อาชีพของคุณคือ ติวเตอร์ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ